บุฟเฟ่สายแซลมอนเปิดใหม่ย่านอุดมสุข 58 ราคาเริ่มต้นเพียง 299 บาทต่อท่าน แต่ถ้าอยากทานแซลมอนซาซิมิแบบไม่อั้น แนะนำแบบ 579 บาท ทานได้ไม่อั้น 1 ชั่วโมง 30 นาที ทานกันให้พุงแตกกันไปเลยครับ แถมตอนนี้ยังมีโปรโมชั่น เช็คอิน โพสแชร์ แถมฟรีชาเขียวแบบไม่อั้น ใครสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจโทมิโกะซูชิกันนะครับ
สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีพิจิกในครึ่งปีหลังของปี 66 นี้นะคะ เดี๋ยวเราเลือกไพ่กัน3ใบก่อนนะ ใช้ไพ่แค่3ใบนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะ แชร์ไปให้เพื่อนชาวลัคนาราศีพิจิกได้ฟังเหมือนกันนะคะ เศียรของชาวลัคนาราศีพิจิกเศียรใบแรกจะได้เป็นเศียรของพระราหู เศียรของ ปู่ชีวกโกมารพันธ์แล้วก็เศียรขององค์พ่อนารายณ์นะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกในครึ่งปีหลังเนี้ย อย่าพยายามมีปัญหากับผู้ใหญ่นะคะ อย่ามีปัญหากับผู้ใหญ่หรือคนที่มีอำนาจวาสนามากกว่าเราอย่างเช่นเจ้าของกิจการเจ้านายผู้จัดการ อะไรต่างๆพวกนี้นะคะ อย่าพยายามมีปัญหากับเขา เพราะว่า เราจะมีประเด็นเยอะแล้วเดี๋ยวภัยมันจะมาถึงตัวนะคะ ไม่ว่าเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ หรืออาจจะเป็นพ่อก็ได้นะคะ พ่อแม่ลุง ที่เป็นผู้ชายทั้งหลายทั้งแหล่นะคะ ก็เอาเป็นว่าผู้ใหญ่ละกัน พยายามสงบปากสงบคำอย่ามีปัญหาอย่ามีประเด็นกับผู้หลักผู้ใหญ่แล้วกันนะคะ แล้วมันก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะ ครึ่งปีหลังเนี้ยมันจะมีเรื่องวุ่นวาย ถ้าเกิดสมมติว่าเราเป็นเจ้านายอย่างนี้ใช่ไหมเป็นผู้จัดการอย่างเงี้ยก็อาจจะมีปัญหากับน้องๆก็ได้ กับผู้ร่วมงานที่อยู่ under เรานะคะ ก็จะมีประเด็นถกเถียงนิดนึงโกรธงอนอะไรกันนิดนึงนะคะ แล้วก็เรื่องที่มีการทะเลาะในหมู่เครือญาติก็เหมือนกันนะคะ ชาวพิจิกก็จะมีปัญหาแบบนี้เหมือนกันนะคะ เอารวมๆแล้วคือชาวลัคนาราศีพิจิกอย่าพยายามมีปัญหามีประเด็นคนรอบข้าง อย่ามีเรื่องมีราวในครึ่งปีหลังนี้ก็แล้วกันนะคะ พยายามสงบเสงี่ยมเจียมตัวเก็บเนื้อเก็บตัวแล้วก็รักษา คำพูดแบบพูดเพราะๆไว้อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ผู้ใหญ่ก็ยังให้การสนับสนุนในเรื่องหน้าที่การงานเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มีแรงผลักดันที่ทำให้คุณน่ะ จะได้เงินเดือนเพิ่มนะ ได้เงินเดือนเพิ่มแล้วก็ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วย แต่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมันก็อาจจะมีประเด็นหลายๆอย่าง มีหลายๆคำพูดอย่างเงี้ย นะคะ แล้วก็มีเกณฑ์การได้ท่องเที่ยวด้วย มีเกณฑ์การได้ไปพักผ่อนหย่อนใจไปท่องเที่ยวกับคนรักไปท่องเที่ยวกับเพื่อนฝูงอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะไปรีแลกซ์กับแฟน อย่างเงี้ยเพราะว่าทำงานเหนื่อยและ อะไรต่ออะไรมาอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะคะ ก็ยังมีกินมีใช้มีได้เก็บมีได้ทำบุญอยู่นะคะ เรื่องเงินหายห่วง ให้ระวังเรื่องสุขภาพนิดนึงนะคะ เรื่องกระดูกนะคะ กระดูกฟันเส้นเอ็นอะไรพวกนี้ของชาวพิจิกนะคะ ให้ระวังนิดนึงอาจจะมีการเจ็บป่วยได้ถอนฟันอุดฟัน นะหรือว่าเส้นเอ็นปวดหลังปวดขาอะไรพวกนี้นะคะ ก็จะมีมานะ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรที่จะต้องน่ากลัวแล้วนะ เพราะว่าดูแล้วไม่ได้มีอะไรหนักหนานะ นอกจากสิ่งที่เตือนไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็อวยพรให้ชาวลัคนาราศีพิจิกในครึ่งปีหลังนี้ ให้สมบูรณ์แบบนะคะ ได้ทุกอย่างตาม ที่ปรารถนาเลยนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะ เดี๋ยวอาจารย์เสริมให้อีกนิดนึงนะคะในเรื่องของคนสูงอายุที่อยู่ในบ้านนะ ไม่ว่า จะเป็นพ่อเป็นลุง เป็นน้าในทางฝั่งผู้ชายนะคะ ให้ชาวลัคนาราศีพิจิกดูแลนิดนึงนะคะ อาจจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วยสุขภาพนิดนึงก็ให้ดูแล ผู้ใหญ่ในบ้านดีๆนะคะ แล้วก็วิธีเสริมดวงในครึ่งปีหลังนี้ให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ใส่บาตรข้าวสารนะ หรือว่าถวายของแห้งก็ได้นะคะ ในครึ่งปีหลังนี้ เหมือนถวายสังฆทานนั่นแหละ แต่ว่าเน้นเป็นข้าวสาร เน้นพระแม่โพธิ์ศพแล้วก็เป็นของขาวทั้งหมด เช่นพวกดอกบัวเทียนไขสีขาว อะไรที่มันเป็นสีขาวสีขาวนะคะ ให้ทำบุญ เสริมดวงแล้วมันก็แก้เคล็ดไปในตัวด้วยนะคะ ถวายของขาวเนี่ยมันก็ให้แก่เทวดาชั้นสูง แล้วก็เป็นกุศโลบายส่วนหนึ่งคือให้เราเป็นคนใจเย็นใจเย็นลงนะคะ มองสีขาวๆจะได้ใสบริสุทธิ์ใจเย็นลงเนาะ แล้วก็กลางคืนก็พยายามสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิเหมือนเดิมอย่างที่เคยสอนไปในทุกๆคลิปนะคะนะพยายามใจเย็นนิดนึงแล้วก็อย่ามีปัญหากับคนรอบข้าง เน้นละกันเน้นเรื่องแฟนกับ หมู่เครือญาติญาติพี่น้องพ่อแม่ผู้ใหญ่นะคะอันนี้เอาจากวงในของเราวงนอกก็เป็นเพื่อนที่บริษัทอะไรแบบนี้นะคะ ก็พยายามนิดนึงนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งมันก็ผ่านไป1ปีแล้วแหละอาจารย์ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ
ฝากกดปุ่มสนับสนุนที่ด้านล่างคลิปมุมขวามือ และกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ